ช่วงนี้เชิญพบกับ TSM 01 ถึง TSM 20 ร่วมโหวตให้กำลังใจผู้เข้าประกวดทั้ง 32 คนเพื่อคว้าตำแหน่ง Digital Choice ได้ที่ www.ch7.com/tsm2024 และ Facebook Thai Supermodel Contest โหวตได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 2 ตุลาคม 2567 ประกาศผลผู้โชคดีในรายการเที่ยงบันเทิงสด 3 ตุลาคม 2567 เฉพาะผู้ที่ร่วมโหวตทางเว็บไซต์จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลพิเศษ เมคอัพชุดแปรงพรีเมียมจากฉัตรคอสเมติกส์ บัตรกำนัลจากซารังแฮ ลำโพง Monster Music Box จาก S Genix บัตรคอนเสิร์ต Tate McRae Think Letter World Tour 2024 สนับสนุนโดย ติดตามผู้เข้าประกวด TSM 21 ถึง 32 ในช่วงต่อไป